ตราแผ่นดินสาธารณรัฐประชาชนจีน ปรากฏแทนที่ตราประจำเขตบริหารพิเศษฮ่องกงในสภานิติบัญญัติ พร้อมเพลงชาติและธงชาติจีนในพิธีสาบานตนของสมาชิกสภานิติบัญญัติชุดใหม่ เก้าสิบ คนของฮ่องกง ที่ถูกเรียกว่าสมาชิกสภาผู้รักชาติ ซึ่งเป็นชุดแรกหลังสภาประชาชนแห่งชาติจีน มีมติแก้กฎหมายการเลือกตั้งฮ่องกงเมื่อปีที่แล้ว ทำให้มีเพียง ยี่สิบ ที่นั่งที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรง ที่เหลือเป็นของคณะกรรมการการเลือกตั้งและกลุ่มผลประโยชน์ ไม่มีผู้แทนฝ่ายเรียกร้องประชาธิปไตย เพราะผู้สมัครทุกคนต้องผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ และปฏิญาณความซื่อสัตย์ต่อจีน
Of the Hong Kong Special Administrative Region of the People's Republic of China.
การสาบานตนเป็นไปด้วยความพร้อมเพรียงไม่มีแตกแถว ต่างกับพิธีสาบานตนในปี สองพันสิบหก เมื่อสมาชิกสภานิติบัญญัติฝ่ายต่อต้านรัฐบาลปักกิ่ง ใช้พิธีสาบานตน แสดงสัญลักษณ์ทางการเมือง เรียกร้องการแยกตัวจากจีนแผ่นดินใหญ่
民主自決，暴政必亡，反對梁君彥做主席。
นำไปสู่การตัดสิทธิสมาชิกสภานิติบัญญัติด้วยเหตุผลว่าขั้นตอนการสาบานตนไม่ถูกต้อง หลายคนเข้าร่วมการเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตย บางส่วนถูกจับกุม บางส่วนลี้ภัยไปต่างประเทศ แม้ขณะนี้การประท้วงจะน้อยลง แต่มาตรการควบคุมผู้เห็นต่างกลับเข้มข้นมากขึ้น ตั้งแต่การประกาศใช้กฎหมายความมั่นคงเมื่อกลางปี สองพันยี่สิบ สำนักข่าวอย่างน้อย สี่ แห่งต้องปิดตัว มิถุนายนปีที่แล้ว Apple Daily สื่อที่มีจุดยืนสนับสนุนประชาธิปไตยและวิจารณ์รัฐบาลจีน ปิดตัวลง จิมมี่ไหลผู้ก่อตั้ง หัวหน้าบรรณาธิการและผู้บริหาร ถูกคุมตัวและถูกอายัดทรัพย์สิน ฐานละเมิดกฎหมายความมั่นคง ยี่สิบเก้า ธันวาคม ตำรวจฮ่องกงราว สองร้อย นาย บุกสำนักงานข่าวออนไลน์ Stand News ที่สนับสนุนแนวทางประชาธิปไตย และจับกุมเจ้าหน้าที่ หก คน ข้อหาสมรู้ร่วมคิด เผยแพร่เนื้อหาปลุกระดม ในจำนวนนี้มีมาร์กาเร็ต อึง อดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติ เดนิสโฮ นักร้องนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตย และเจ้าหน้าที่ของ Stand News รองบรรณาธิการ Stand News และประธานสมาคมนักข่าวฮ่องกงรอนสันชาญ ไลฟ์สดขณะที่ตำรวจเข้าค้นบ้านและจับกุม หลังได้รับการปล่อยตัว เจ้าหน้าที่ของ Stand News กลับไปยังสำนักข่าว และแสดงความกังวลถึงเสรีภาพสื่อฮ่องกง การบุกจับกุมและกวาดล้างสื่อฮ่องกงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้สื่ออีกสองสำนักคือ Citizen News และ Mad Dog Daily ประกาศปิดตัว เนื่องจากกังวลถึงความปลอดภัย
改變咗。咁有啲嘢誒，我作為總編輯，其實我都冇辦法去拿捏啦。誒，呢個故仔，呢個呢個報導，或者呢句説話，會唔會寫得出嚟係觸犯咗一個誒新改變嘅環境底下嘅條例咧？咁咁如果我冇辦法去誒好有信心咁去帶住我啲記者去繼續做嘅話咧，我對即係我我作為呢個領導即係階層啦嚇，我我哋對啲記者都有責任啦。
แบบสำรวจโดยสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศฮ่องกง พบว่า สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของนักข่าวต้องการออกจากฮ่องกง เพราะการจำกัดเสรีภาพสื่อที่มีมากขึ้น ด้านผู้บริหารสูงสุดฮ่องกง ปฏิเสธข้อกล่าวหาการริดรอนเสรีภาพสื่อ
Um, criticisms, especially from the Western media, about the closure of these two online uh, media organizations. I could not, on behalf of these two organizations and their, their, and their responsible people, uh, to explain what do they mean by a chilling uh, effect. But I certainly would uh, strongly refute any allegation that this is related to the implementation of the national security law.
ไม่เฉพาะสื่อ นักเคลื่อนไหวสนับสนุนประชาธิปไตยโจหังตุง ถูกตัดสินจำคุกเพิ่มอีก สิบห้า เดือน จากการจัดงานรำลึกเหตุการณ์เทียนอันเหมินในช่วงสองปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นประเด็นอ่อนไหวของจีนแผ่นดินใหญ่ ทำให้เธอถูกจำคุกรวมถึง ยี่สิบสอง เดือน ชลันทรโยธาสมุทรไทย พี บี เอส รายงาน